ไงพิซซ่า สีแดงสีแดง วางไว้ทำไม
ตกแต่งประดับ
อ๋อพริกมะเขือ ส้ม อ๋อ
Bruschetta meinen Sie, ne?
Ja, Bruschetta und Burrata habe ich auch da. So, das ist Share. Hey, Burrata.
Mhm.
Burrata.
Mhm. Okay, einmal die und ja.
Calamari, ja.
Okay, genau.
Tagesgericht, ja. Spargel, okay.
Ja, ich nehme eine. Und einmal Pizza, Bruschetta, Salat.
ร้อนร้อน เริ่มเลย
Prego, abbiamo una burrata.
อืม เขาเรียกว่าอะไร อืม
Kann ich aufmachen? Soll ich aufmachen, Burrata?
Ja, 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 okay.
อื
เราจะสาธิตให้ดู
ม
Mhm.
เนยอ่ะอืม
Prego, buon appetito.
อ๋อชีส
Danke schön. Mozzarella.
มอสซาเรลล่า
Oh,
เออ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 
danke.
แล้ว
โอ้
เอานี้ใส่ดิ
เมนูอะไรพี่
เอานี้ใส่ดิ
เอาพี่
ใส่เลย
ปลาหมึกยังไม่ตาย
ฮะ
เมนูอะไรฮะ <laughs> นี่เขาเรียกเมนูอะไร
มันจะเป็นออเดิร์ฟ เอ่อ
ออเดอร์เหรอ
ออเดิร์ฟ
อ๋อ
นี่อันนี้มันจะอร่อย
เออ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 
พี่เอเอาไปบูเชต้าคนละอันเลย
มีกุ้งด้วย
นี่มันพี่หยิบเลยครับ
<laughs> โอเคโอเค อันนี้มันเป็นออเดิร์ฟเนาะ อืมขนมปังใส่ชอบอันนี้เข้าท่าดีนี่
เหมือนพริกน้ำปลาเลยนะ
ต้องไปทำกินนี่ เออนี่ อือหือ พริกไม่น่าเผ็ดมากเท่าไหร่
ไม่มีปูไม่ไม่มีปูไม่มีโอกาสได้
เขาเรียกอะไรซาซาลามี่ เนี่ยเข็ม
พิซซ่าซาลามี่
เอาพิซซ่าซาลามี่ ขอบคุณเจ้าภาพ <laughs> โอ้โห อิตาลีแท้ๆ
อิตาลีแท้
ขอบนี่ขอบนี่ ขอบแป้งมันน่าอร่อยนะพี่นะปลาใช่ไหม
ๆอร่อย
ร้านนี้คนเยอะมากเลยแป๊บเดียวเต็มร้านละ เออ ก็ใหญ่นะพี่ ใหญ่มากเลยอืม
แล้วมาแดง
อืม โอ้โห รุ่นใหญ่มากเลยนะ
อันนี้ของแถม
อืม เออเอ โอ้โหหมาน้อยหมาน้อย สตาร์บัค
Alles klar. Haben Sie eine Starbucks-Karte?
Let the fear you have fall away. I've got my eye on you. I've got my eye on you. Say yes to heaven. Say yes to me. Say yes to heaven. Say yes to me.
เออมันไม่ใช่มีมาก่อนเหรอ เหรอ ถนนเส้นนี้มันสวยดี